สวัสดีครับพี่น้องชาววัว ช่วงนี้ก็มีข่าวการเลิกเลี้ยงวัวกันเยอะนะครับ มีคนเลิกเลี้ยงวัวกันเยอะ ทำให้วัวก็ราคาถูกอย่างต่อเนื่องนะครับ เท่าที่ผมสังเกตดูนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเรียกว่าแทบจะทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ คนที่เลิกเลี้ยงวัวในตอนนี้ก็คือคนที่เพิ่งจะเริ่มเลี้ยงวัวเมื่อหลังโรคโควิด สิบเก้า ระบาดนี่เองนะครับ คือส่วนมากแล้วก็จะเป็นคนที่ออกจากงานเมื่อตอนที่โควิดระบาดนะครับ ได้เงินมาก้อนหนึ่งแล้วก็มาหาซื้อวัวเลี้ยงนะครับ แล้วก็พอเลี้ยงไปสักพักหนึ่งขาดรายได้ไม่มีรายได้นะครับ ก็เลยทำให้จำเป็นต้องขายวัวทิ้งนะครับ แล้วก็กลับไปทำงานในเมืองเหมือนเดิมนะครับกระแสนี้นะครับก็ไม่ได้มีแค่ในประเทศไทยนะครับ ในต่างประเทศก็มีเหมือนกัน อย่างผมเนี่ยดู YouTube ของต่างประเทศโดยเฉพาะฝรั่งเยอะนะครับ ผมก็พบมีกระแสคล้ายๆกันเหมือนกัน ก็มีการพูดคุยในเรื่องทำนองนี้เหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าในกระแสต่างประเทศนั้นมันจะมีรายละเอียดที่แตกต่างจากบ้านเราเล็กน้อยนะครับ คือบ้านเราเนี่ยจะเป็นแนวเลี้ยงวัวใช่ไหมครับ แต่ถ้าเป็นอย่างที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นกระแสกระแสแบบเขาเรียกว่าโฮมสเตดนะครับ ก็คือกลับไปทำเกษตรที่พื้นที่ต่างจังหวัดทำนองนี้นะครับ คือเขาจะไม่ได้แค่เลี้ยงวัว แต่เขาจะไปทำเหมือนกับจุดมุ่งหมายหลักของเขาก็คือการพึ่งพาตัวเอง การผลิตอาหารด้วยตัวเอง เพราะว่าที่ประเทศสหรัฐอเมริกานั้นนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยชีวิตเขาก็จะเป็นชีวิตในเมืองใช่ไหมครับอาอาหารทุกอย่างเขาก็จะไปซื้อจากซูเปอร์มาร์เก็ตมานะครับ เขาไม่ได้ปลูกเองไม่ได้ทำอะไรเอง ทีนี้ในตอนที่โควิดระบาดเนี่ยพวก supply chain ทั้งหลายเนี่ยครับของอาหารเนี่ยมันมัน short มันขาดแคลน มันทำให้ในซูเปอร์เนี่ยไม่มีอาหารขาย ผู้คนก็ขาดแคลนอาหารนะครับ เขาก็เลยมีกระแสว่าถ้างั้นก็ไปปลูกผักเอง เลี้ยงสัตว์เอง ผลิตอาหารเองนะครับ ก็เลยมีคนจำนวนมากนะครับ ย้ายออกนอกเมืองไปอยู่ต่างจังหวัด ไปอยู่นอกเมืองนะครับ มีไปหาซื้อพื้นที่เล็กๆนะครับ พื้นที่เล็กที่ว่าก็ประมาณสัก สี่ห้า เอเคอร์ หนึ่งเอเคอร์ก็เกือบสี่ไร่นะครับ ก็ก็ไม่เล็กสำหรับบ้านเรานะครับ ก็ ยี่สิบสามสิบ ไร่เลยทีเดียวนะครับ เขาก็ไปทำเป็นทำฟาร์มนี่แหละครับ มีปลูกผักมีอะไรหลายๆอย่างนะครับ ปลูกผักเลี้ยงวัว เลี้ยงแพะรีดนม เลี้ยงไก่ไข่เลี้ยงไก่เนื้อนะครับหลากหลายอย่างนะครับ เพื่อที่จะผลิตอาหารเองนะครับ แต่ว่า พอสักพักหนึ่ง สองสาม ปีผ่านไป ก็มีคนเลิก homesteading เนี่ยครับก็มีคนเลิกทำเป็นจำนวนมากนะครับ เขาก็วิเคราะห์กันว่า มันเกิดจากอะไร นะครับเนี่ยช่วงนี้ครับที่ที่เลิกกันมากนะครับ แล้วผมก็พบว่า เหตุผล ที่คน ที่ฝรั่งนะครับเลิกทำ homesteading กับ คนไทยเลิกเลี้ยงวัวเนี่ย ก็มีเหตุผลที่คล้ายคลึงกันมากนะครับซึ่งผมก็เรียบเรียงได้เป็นสามข้อใหญ่ๆนะครับ มีดังนี้นะครับ ข้อหนึ่ง ตั้งความหวังเอาไว้สูงเกินความเป็นจริงนะครับ อาอาจจะ เกิดจากการ วาดภาพหรือการสร้างภาพของ อา สื่อ เป็นการปั่นตลาดหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ทำให้ คนที่มา เลี้ยงวัวเนี่ยนะครับอันนี้ผมขอวกกลับมาพูดถึงในบ้านเรานะครับ คนที่มาเลี้ยงวัวเนี่ย ตั้งความหวังตั้งมีความคาดหวังที่สูงเกินความเป็นจริงนะครับ หลักๆแล้วก็ตามกระแสวัวงามนั่นแหละครับ คิดว่าซื้อวัวสวยๆมาเลี้ยงนะครับราคาแพงๆแล้วก็จะขายวัวได้ในราคาแพงๆวัวราคาหลายหมื่นหรือว่าเป็นแสนทำนองนี้นะครับ ซึ่ง การตั้งความหวังแบบนี้นะครับมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย นะครับ ที่ผมบอกว่า มัน อ่าเป็นไปไม่ได้เลยเนี่ยก็เพราะว่า วัวงามเนี่ยนะครับ มันเกินจากราคาวัวไปเยอะมากราคามันจะสูงกว่าราคาวัวไปเยอะมากราคาวัวเนื้อนะครับไปเยอะมาก ดังนั้นเนี่ย คนที่จะขายได้ราคาเนี่ย มันก็ต้องมีความน่าเชื่อถือสูงนะครับ อาจจะต้องมีอิทธิพล ต่อหลายๆคนนะครับ งั้นคนที่มาเลี้ยงวัวใหม่อย่างเราเนี่ยนะครับเราไม่มีความน่าเชื่อถือไม่มีประวัติไม่มีอะไรไม่มีใครรู้จักทั้งสิ้นนะครับดังนั้นเราจะไปขายวัวได้ราคาแพงๆเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะครับ ไม่ใช่แค่วัวหรอกครับ วงการอื่นก็เช่นกันอย่างเช่น ขายพระเนี่ยนะครับ ถ้าผมถือพระองค์หนึ่งไปขายเนี่ย มีคนจะเชื่อผมไหมครับว่าเป็นพระอะไรแต่ถ้าเป็นบอยทัพจันทร์อ่ะสมมุตินะครับผมขออนุญาตเอ่ยนาม บอยทัพจันทร์ถือพระองค์เดียวไปขายเนี่ย ถ้าพระองค์นั้น มูลค่าเป็นแสนเขาก็ขายได้เป็นแสนนะครับแต่ถ้าผมไปขายเนี่ยอย่างดีก็องค์ละ สองพัน นะครับเหมือนกันครับ การซื้อขายวัวก็เหมือนกันถ้าใครสักคน วัวฟาร์มดังๆเนี่ยครับเขาก็เรียกราคาได้แต่เราเพิ่งเลี้ยงใหม่นะครับยังไงเราก็เรียกราคาเหมือนเขาไม่ได้นะครับดังนั้นเราต้องอิงราคาเนื้อเป็นหลักนะครับ เหตุผลข้อที่สองนะครับก็คือ ประเมินความหนักของงาน ต่ำเกินไปนะครับ คิดว่าการเลี้ยงวัวนั้นมันเป็นเรื่องง่าย แค่มีหญ้ามีฟางให้กินก็ได้แล้วนะครับ แค่ปลูกหญ้าเตรียมแปลงหญ้าให้พร้อม ก็เพียงพอแล้วที่จะเลี้ยงวัวนะครับ แต่ในความเป็นจริงนั้น มันยากมากนะครับ การจะปลูกหญ้า ให้ประสบความสำเร็จ ให้เพียงพอต่อความต้องการของวัวนั้น มันก็ยากในระดับหนึ่งแล้วนะครับ แล้วการที่เราจะต้องมาตัดหญ้าให้วัวกินนี่นะครับ การต้องทำงานกลางแดดร้อนๆ ยกของหนักๆนี่นะครับ มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ มันลำบาก มันเหนื่อย มันร้อนนะครับ แล้วมันก็ยังไม่มีรายได้ด้วยนะครับ เราทำเป็นปีๆอยู่อย่างนี้นะครับ ถ้าคนใจไม่รักเนี่ยทำไม่ได้แน่ๆนะครับ หลายๆคนคิดว่ามันเป็นเรื่องง่าย นี่พูดถึงแค่การหาอาหารนะครับ แต่ในการเลี้ยงวัวเนี่ยมันมีรายละเอียดปลีกย่อยอื่นๆมากกว่านั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรักษาโรค ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการผสมพันธุ์ การสังเกตอาการนะครับ การคลอดอะไรต่างๆนะครับ มีหลายปัจจัยหลายรายละเอียดนะครับ ที่มันสร้างความลำบากความยุ่งยากให้กับชีวิตเรา เหตุผลข้อที่สามนะครับก็คือ ประเมินความสามารถของตัวเองสูงเกินไปนะครับ เราคิดว่า เออ เราทำได้นะครับ เราเลี้ยงวัวได้ ไม่ยากหรอก เรามีเงินซื้อวัวมา เราทำคอกดีๆ เราปลูก หญ้า เราเตรียมแปลงหญ้าเตรียมอาหารไว้นะครับ มันน่าจะได้นะครับ แต่สุดท้ายแล้ว เราก็ทำไม่ได้อย่างที่หวังนะครับ อย่างผมเองเนี่ย ผมก็คิดว่าผม มีความรู้ในเรื่องของการ ดูอาการวัวสังเกตอาการวัวพอสมควรนะครับ แต่พอ เจอกับสถานการณ์จริง มันไม่เหมือนจาก ที่เราศึกษามานะครับ อย่างเช่นเรื่องของการจับสัตว์เนี่ย เขาบอกว่าอาอาการวัวจะกระวนกระวาย วัวจะร้อง ปีนคมคนอื่นนะครับ อวัยวะเพศบวมนะครับ มีเมือกไหลนะครับ แต่พอเจอสถานการณ์จริงนะครับ วัวผมทุกตัว ไม่มีตัวไหนร้อง ไม่มีตัวไหนโคมตัวอื่นเลยครับ อย่างดีก็แค่ มีเมือกไหลออกมาแค่นั้นเอง ดังนั้นเนี่ยมันยากมากนะครับในการที่จะจับสัตว์ให้แม่นยำ ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องใช้ประสบการณ์นะครับ ซึ่ง แน่นอน สองถึงสาม ปีเนี่ยมันไม่เพียงพอแน่นอนนะครับ ที่จะทำให้การเลี้ยงวัวของเราเนี่ยสำเร็จนะครับ การเลี้ยงวัวให้ประสบความสำเร็จนั้นนะครับ มันเป็นเกมยาว มันต้องใช้เวลานานมากนะครับ ทุกคนที่เขาประสบความสำเร็จนะครับ ที่ผมไปคุยด้วยที่ผมไปสัมภาษณ์ด้วยนะครับ เลี้ยงวัวมาไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปีทั้งนั้นเลยนะครับ และทุกคนก็เคยผิดพลาดกันมาแล้วทั้งนั้นนะครับ ไม่ว่าจะเกิดเป็นการผิดพลาดในเรื่องของ การเลือกสายพันธุ์วัว การผิดพลาดในเรื่องของการเลือกวิธีการเลี้ยงวัวนะครับ รวมถึงการผิดพลาดตาม อ่าอย่างเช่นมีโรคระบาดขึ้นมาทันทีทันใดอย่าง lumpy skin นี่นะครับไม่เคยมีอยู่ๆก็มีขึ้นมานะครับหรือว่าอย่างอื่นนะครับ โรคพยาธิโรคระบาดต่างๆซึ่งทำให้เกิดการสูญเสียมากมายนี่นะครับ ล้วนแล้วแต่ต้องผ่านกันมาทุกคนแล้วนะครับดังนั้นเนี่ย คนที่จะ เข้ามาสู่วงการนี้นะครับ ผมก็ต้องบอกว่าต้องเตรียมตัวเตรียมใจเอาไว้นะครับ ว่ามันจะต้องเป็นเกมเป็นเกมยาวนะครับทุกคนจะต้องอดทนนะครับทุกคนจะต้องต่อสู้จะต้องยืนระยะให้ได้นะครับ และเมื่อยืนระยะได้แล้วเนี่ย มันก็จะสำเร็จแน่นอนครับ ผมยังผมเพิ่งเริ่มทำได้แค่สามปีนะครับมันก็ยังห่างไกลจากความสำเร็จนะครับ ตอนนี้ก็ยังเป็นช่วงเวลาของการเรียนรู้อยู่นะครับการเรียนรู้ไปพร้อมกับการลงทุนการขยับขยายฟาร์มนะครับ ก็เป็นงานหนักมีปัญหามากมายที่ผมต้องฝ่าฟันนะครับ ก็หวังว่าประสบการณ์ที่ผมแชร์ในช่อง YouTube นี้นะครับจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับเพื่อนๆที่ กำลังคิดกำลังวางแผนว่า จะทำฟาร์มวัวเหมือนกับผมนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีครับ